สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กหญิงธีรการเครือคุ้มญาตินะคะเลขที่11
เด็กหญิงธัญดา กิจกุณสารเลขที่ 10 ค่ะ
เด็กหญิงณภัชชา พัฒนาสุภเดชเลขที่ 13 ค่ะ
เด็กหญิงภัททิยา เงินกลมเลขที่ 16 ค่ะ
เด็กหญิงณดิชาสุวรรณทรัพย์เลขที่ 4 ค่ะ
เด็กหญิงอัชริดา ภาคน้ำเลขที่ 37 ค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่อาคารเรียนรู้เรื่องโขนในพิพิธภัณฑ์เกาะเกิดค่ะ ไปดูกันเลย
เย้
เย้
การแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเป็นที่กล่าวขานและชื่นชอบของผู้ชม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ฉากเรือสำเภาซึ่งจะเป็นฉากที่ใช้ในตอนพิเภกสวามิภักดิ์ก็คือการขับพิเภก ที่พิเภกเดินทางออกจากกรุงลงกามายังค่าย พระราม ซึ่งเรือสำเภาจะทำจากไม้แกะสลักและลงรักปิดทอง สร้างความสมจริงและความวิจิตรแก่เวที เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตและการเดินทางจากฝ่ายอาธรรมไปสู่ฝ่ายธรรมะนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับนางยักษ์ตอนศึกมัคคานะคะ คือนางยักษ์ได้กินหนุมานเข้าไป แต่หนุมานมีฤทธิ์เยอะทำให้นางยักษ์ระเบิดพุงออกมา ค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทำให้การแสดงโขนกลับคืนสู่ความนิยมของคนไทย สร้างความเข้มแข็งให้แก่หัตถศิลป์ สร้างโอกาสให้แก่ประชาชนในชนบท ช่างฝีมือและศิลปินรุ่นใหม่ได้ฝึกฝนและพัฒนาฝีมือ สร้างอาชีพและรายได้ อนุรักษ์ศาสตร์และศิลป์แขนงต่างๆ ให้คงอยู่คู่แผ่นดินสืบไป
การปักพัตตาภรณ์ถนิมพิมพาภรณ์เป็นการรวมช่างฝีมือสามแขนง คือช่างโลหะ งานฝังอัญมณี งานโลหะ และงานกระไหลทอง และเมื่อนักแสดงขึ้นไปอยู่บนเวทีที่มีแสงสีก็ทำให้ชุดเปล่งแสงสื่อถึงความวิจิตรมากยิ่งขึ้น เช่น การปักสะดึงกลึงไหม การปักดิ้นข้อ การปักดิ้นโปร่ง การปักดิ้นมัน ดิ้นด้าน การปักนมสาว การปักแล่งทอง ลูกปัก แก้วสี ถักตาขุน ปักแมลงปีกทับ ปักลวดลายด้วยโลหะ และอัญมณี ลายปักพัตราภรณ์โขนมีการศึกษาและฟื้นฟูเทคนิค วิธีการปักโบราณที่เป็นงานประณีตศิลป์ของไทยในอดีต ซึ่งมีความซับซ้อน และสร้างจากวัสดุที่มีค่าศิลปกรรมชิ้นเอกของไทย
ตรงส่วนนี้คือพัสตาภรณ์หมายถึงผ้านุ่งที่ทำจากผ้านะคะ พัสตาภรณ์ของโขนคือผ้ายกเงินทองนำค่ะ วิวัฒนาการคือทอจากผ้าฝ้ายสู่ทอแบบผ้าไหม และกลายเป็นผ้ายก คือผ้าไหมที่ทอลวดลายที่เด่นชัดขึ้นค่ะ
เครื่องแต่งกายตัวพระทำจากผ้ายกผ้าไหมออกแบบด้วยลายกนกไทยมาจากเครื่องต้นทรงกษัตริย์ ปักด้วยดิ้นข้อ ดิ้นโป่ง ดิ้นด้าน ดิ้นมัน ซึ่งเครื่องแต่งกายหลักของตัวพระและตัวละครอื่นๆ จะมีสนับเพลาผ้านุ่ง ห้อยข้าง เสื้อ ห้อยหน้า รัดสะเอว กองคอ เครื่องประดับตัวพระจะมีกำไลเท้า ปั้นเหน่ง สังวาล ตาบทิศ ตาบหลัง ทับทรวง กำไลแผง ธำมรงค์ ปะวะหล่ำ ปะวะหล่ำเป็นสร้อยข้อมือเป็นรูปเรขาคณิตตกแต่งด้วยอัญมณี อินทรธนู ใส่เฉพาะกษัตริย์เจ้าเมืองพระเอกหลักๆ ทับทรวง เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ประดับอัญมณีแผ่นทองเหลือง
เสื้อผ้าของตัวนางจะปักด้วยลายกนกไทย ผ้าห่มนางจะติดอยู่ข้างบนเสื้อในนางนะคะ ตัวนางจะมีเครื่องประดับที่ไม่ใส่วัปหลักแล้วก็ไม่ใส่แหวนค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแต่งกายของตัวยักษ์นะคะ อย่างแรกก็จะเป็นหัวโขน อันนี้จะเป็นหัวของไมยราบค่ะ ก็จะมีอินทนู มีพวงประคำคอ มีกำไลกรหรือว่ากำไลแผงค่ะ มีปวลัมมีกรองสอหรือว่านวมคอ มีสังวาน มีดาบทิศ มีฉลององค์หรือว่าเสื้อ มีภูษาค่ะหรือว่าเป็นผ้านุ่ง มีรัศเอว มีสนับเหล่า มีกำไลเท้า มีธรรมรงค์คันศร มีเจรบาหรือว่าชายแคงค่ะ ห้อยหน้าหรือชายไหว มีสนับเพลา มีดาบทิศ ต่อไปเป็นตัวหนุมานนะคะ อย่างแรกเป็นหัวโขนก็คือหัวหนุมาน มีกรองสอหรือว่านวมคอ มีเสื้อ สมมติเป็นลายขนตามตัวลิงปักจากเรื่องโปร่งแล้วก็ลิ่มค่ะ มีทับตวง มีรัศเอว มีตรีที่เป็นอาวุธของหนุมาน มีปั้นเหน่ง มีภูษาที่เป็นผ้านุ่ง มีเจรบะ มีกำไลข้อเท้า มีพาหุรัดปกติจะเย็บติดกับเสื้อนะคะ มีสังวาน มี ทองกรอนกำไลแผงค่ะ มีผ้าปิดก้นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ มีหางลิง มีสนับเพลา มีห้อยหน้าหรือชายไหวอยู่ข้างหน้าค่ะ
นี่คืออาวุธทั้งหมดที่ใช้ในการแสดงโขนนะคะ ได้แก่ตรี กระบอง พระขันสั้นค่ะ ส่วนใหญ่ตัวละครลิงจะใช้ตรีในการเป็นอาวุธนะคะ ตรงนี้คือคันศรและดาบค่ะ ต่อไปจะเป็นหอกและกระบองนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาอยู่ในการทำหัวโขน 1 คือการเตรียมโครงสร้างหัวโขน ใช้กระดาษกล่องพันรอบศีรษะเพื่อให้ได้โครงสร้างคร่าวๆ 2. ตัดแต่งกระดาษให้ได้รูปทรงตามที่เราต้องการเปเปอร์มาเช่คือการชุบกระดาษนำกระดาษที่เตรียมไว้แล้วมาชุบน้ำทำเปเปอร์มาเช่ซ้อนทับกันหลาย ๆ ชั้น เพื่อลดริ้วรอยและทำให้หัวโขนแข็งแรงค่ะ 3. การปั้นขึ้นหน้า หลังจากปั้นขึ้นหน้าเสร็จให้ผ่าหัวโขน หลังจากกระดาษแห้งแล้วนำมาผ่าออกเพื่อปั้น ปั้นกล้ามเนื้อ ตาม ใบหน้า ตา ปาก จมูก เพื่อให้ได้รูปทรงตามลักษณะของหัวโขนแต่ละชนิด
ตัวพระเครื่องหัวที่ใช้คือชฎายอดจะมีลักษณะเป็นยอดแหลมสูง นี่เป็น หัวพญานาคสามเศียร อันนี้เป็นรัดเก้ายอด ยอดจะไม่สูงมากและมักประดับด้วยดอกไม้หรืออุบะเพิ่มความอ่อนช้อย
ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเศียรของอังกะตะไลส่วนอันนี้ก็จะเป็นเศียรของพระพิฆเนศ อันนี้ก็จะเป็นเศียรของอินทรชิตค่ะ ส่วนเศียรของหนุมานก็อยู่ฝั่งนู้น
กูสคริปต์
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่บัลลังก์มังกรกัน คือตอนศึกพรหมาสตร์เป็นชื่อที่อ้างถึงบทละครเรื่องโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกอินทรชิตพรหมาสตร์ซึ่งเป็นการแสดงโขนที่จัดแสดงโดยโครงสร้างโขนพระราชทาน ตัวละครสำคัญคืออินทรชิต ซึ่งเป็นโอรสของทศกัณฐ์และใช้ศรพรหมาสตร์เป็นหนึ่งในอาวุธวิเศษศึกครั้งนี้มีชื่อเสียงเพราะเป็นส่วนหนึ่งของมหกรรมโขนที่จัดขึ้นในหลาย ๆ ปีติดต่อกันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฉากท้องพระโรงกรุงลงกา ส่วนใหญ่จะใช้ในการ ที่ทศกัณฐ์อยู่ที่ในกรุงลงกา แล้วก็ใช้ใน การแสดงในกรุงลงกาซะส่วนใหญ่ค่ะ
สาม
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โรงพิธีรับหอกโมกขศักดิ์ริมฝั่งน้ำ ซึ่งจะอยู่ในตอนโมกขศักดิ์ แนวคิดในการจัดสร้างฉากคือเป็นโรงพิธีที่สร้างตามบทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 1 เป็นโรงพิธีที่ใหญ่โตถึง 19 ห้อง ประกอบด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรมตามจารีตประเพณี มีช่อฟ้าใบระกา และสถานที่ที่คุมการประกอบพิธี คือเชิงเขาจักรวาลริมฝั่งนทีสีทันดร เพื่อให้ได้อรรถรสในการแสดงจึงได้เพิ่มตลกยักษ์ที่มีหน้าที่ระมัดระวังสิ่งปฏิกูลพร้อมทั้งเพิ่มบทตลกเพื่อความทันสมัยและความสนุกสนานค่ะ
สาม
ซึ่งตอนนี้นะคะ อันนี้ก็คือหนุมานที่ ขยายกายให้ใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะจับแมลง ภู่ที่มีหัวใจของทศกัณฐ์อยู่ในนั้นค่ะ
สาม
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฉากหนุมานทอดกาย ซึ่งหนุมานได้ขยายตัวขึ้นเพื่อให้ทหารและลิงเดินข้ามตัวไปเพื่อไปยังอีกฝั่ง งานนี้นะคะทำมาจากโฟมทั้งหมดค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันตอนหนุมานอมพลับพลา คือหนึ่งในฉากอันวิจิตรจากโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ตอนศึกมายาลาภ กล่าวถึงตอนที่หนุมานแปลงกายให้ใหญ่โตและอมพลับพลา ซึ่งเป็นที่ประทับของพระรามไว้เพื่อป้องกันไม่ให้มายาลาภหายตัวเข้ามา ลักพาตัวพระรามไปได้ การสร้างประติมากรรมหนุมานที่เนรมิตกายให้ใหญ่โตสูงถึง 8 เมตร และกว้างจนสามารถให้ผู้แสดงเข้าไปอยู่ภายในนั้นได้ รวมทั้งดวงตาของหนุมานสามารถกรอกกลิ้งไปมาเหมือนหลับลืมตา มือก็ยังสามารถขยับได้นับเป็นฉากใหญ่และโดดเด่นผสมผสานกับเทคนิคพิเศษ เพื่อให้การแสดงตื่นเต้นเร้าใจ มีอรรถรสและ วิจิตรสวยงามค่ะ